ทำไมบางคนถึงประสบความสำเร็จ ในขณะที่คนอื่นๆ ติดอยู่ในวังวนของความล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า คิดดูสิ ทุกเช้าที่คุณตื่นขึ้นมา มีคนอีกหลายล้านคนที่ตื่นขึ้นมาพร้อมกับคุณ บางคนมีทรัพยากรน้อยกว่าคุณ บางคนมีการศึกษาน้อยกว่าคุณ แต่พวกเขากลับไปได้ไกลกว่าคุณหลายเท่า นั่นเพราะพวกเขารู้ความลับของคนขยัน ที่ไม่ได้เกิดมาพร้อมกับพลังวิเศษอะไรทั้งนั้น คุณเคยรู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิตที่วนเวียนอยู่ในที่เดิมไหม เหมือนคุณพยายามแล้ว แต่ยังไม่มีอะไรดีขึ้น คุณเคยสังเกตไหมว่าทุกครั้งที่คุณตั้งใจจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง มันจะดีได้แค่ สองสาม วันแรก แล้วก็กลับไปเป็นเหมือนเดิม หรือบางทีคุณอาจจะเริ่มต้นดีมาก แต่พอเจออุปสรรคนิดหน่อยก็ล้มเลิกความตั้งใจทั้งหมด ผมเข้าใจความรู้สึกนั้นดี เพราะผมเองก็เคยเป็นแบบนั้น แต่วันนี้ผมจะเปิดเผยความลับของคนขยัน ที่ไม่ได้เกิดมาพร้อมกับพลังวิเศษอะไรเลย ความลับที่แยกคนประสบความสำเร็จ ออกจากคนที่ล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า สิ่งที่น่าสนใจคือ มันไม่ได้เกี่ยวกับ ไอ คิว ไม่ได้เกี่ยวกับพรสวรรค์ ไม่ได้เกี่ยวกับว่าคุณเกิดมาในครอบครัวแบบไหน มันเกี่ยวกับสิ่งที่ทุกคนสามารถทำได้ แต่น้อยคนนักที่จะรู้ ลองคิดดูว่า ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปแค่ไหน ถ้าคุณสามารถฝ่าฟันอุปสรรคได้ทุกครั้ง ไม่ใช่แค่ตอนที่มีแรงบันดาลใจ ลองคิดดูว่า คุณจะไปได้ไกลแค่ไหน ถ้าคุณไม่ยอมล้มเลิกกลางคัน แม้ว่าทุกอย่างจะดูยากเย็น นั่นแหละคือพลังวิเศษที่คนประสบความสำเร็จมี และวันนี้ผมจะเผยความลับสี่ข้อนี้ให้คุณฟัง ความลับที่จะเปลี่ยนคุณจากคนธรรมดา ให้กลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านของชีวิต แต่ก่อนที่ผมจะบอกความลับเหล่านี้ ผมขอเตือนคุณก่อน ถ้าคุณกำลังหาทางลัดสู่ความสำเร็จ หรือหวังว่าจะมีวิธีวิเศษที่ทำให้ชีวิตดีขึ้นโดยไม่ต้องลงมือทำอะไรเลย คุณควรปิดพอดแคสต์นี้ไปเลย เพราะสิ่งที่ผมกำลังจะบอกคุณไม่ใช่เรื่องง่ายๆ แต่มันเปลี่ยนชีวิตคนได้จริงๆ คุณพร้อมหรือยัง ที่จะรู้ความลับสี่ข้อของคนขยัน ที่ไม่ได้เกิดมาพร้อมพลังวิเศษ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลย ข้อแรก คนขยันไม่ได้ทำงานหนักกว่าคุณ แต่ทำงานอย่างมีเป้าหมายมากกว่า นี่คือความลับที่แท้จริงของคนขยัน พวกเขาไม่ได้มีชั่วโมงทำงานมากกว่าคุณ แต่ทุกนาทีของพวกเขามีค่ามากกว่า ลองนึกภาพดู คนสองคนทำงานวันละแปดชั่วโมงเท่ากัน แต่คนหนึ่งทำงานแบบไร้ทิศทาง ส่วนอีกคนทำงานโดยรู้ว่าทุกสิ่งที่ทำนั้นนำไปสู่เป้าหมายที่ชัดเจน ใครจะไปได้ไกลกว่ากัน คุณรู้ไหม คนส่วนใหญ่ใช้เวลา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปกับงานที่ไม่สำคัญจริงๆ และใช้เวลาแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับงานที่สร้างผลลัพธ์จริงๆ แต่คนขยันทำตรงกันข้าม พวกเขาใช้เวลา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ไปกับงานสำคัญที่สร้างผลลัพธ์ และ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์กับงานที่จำเป็นต้องทำแต่ไม่ได้สร้างผลลัพธ์มาก จริงๆ แล้ว ความแตกต่างไม่ได้อยู่ที่พวกเขาทำงานนานกว่า แต่อยู่ที่พวกเขารู้ว่าอะไรสำคัญจริงๆ คุณเคยสังเกตไหม ในทุกๆวันมีเรื่องที่ต้องทำเยอะแยะมากมาย แต่มีแค่ สองถึงสาม เรื่องเท่านั้นที่ถ้าทำสำเร็จแล้วจะสร้างความแตกต่างจริง ๆ นั่นแหละคือสิ่งที่คนขยันรู้ และเลือกทำมันก่อนเสมอ พวกเขาไม่ปล่อยให้วันของตัวเองถูกกำหนดโดยสิ่งเร้ารอบตัว ไม่ว่าจะเป็นการแจ้งเตือนจากมือถือ อีเมลที่เข้ามาใหม่ หรือเพื่อนร่วมงานที่มาขอความช่วยเหลือตลอดเวลา พวกเขากำหนดวันของตัวเองด้วยเป้าหมายที่ชัดเจนว่า วันนี้ฉันจะทำอะไรให้สำเร็จ แทนที่จะแค่ตอบสนองต่อทุกอย่างที่เข้ามา พวกเขาเลือกที่จะมุ่งเน้นกับสิ่งที่จะสร้างความแตกต่าง จริงๆ แล้ว คนขยันไม่ได้ทำทุกอย่าง แต่พวกเขาเลือกทำเฉพาะสิ่งที่สำคัญจริง ๆ ลองคิดถึงเวลาที่คุณมีประสิทธิภาพที่สุดในชีวิต คุณจะเห็นว่าไม่ใช่เพราะคุณทำงานหนักขึ้น แต่เพราะคุณมีเป้าหมายชัดเจนและรู้ว่าต้องทำอะไรเพื่อไปถึงเป้าหมายนั้น ถ้าคุณอยากเปลี่ยนแปลงชีวิต เริ่มต้นที่การกำหนดเป้าหมายให้ชัดเจนก่อน ไม่ใช่แค่ ฉันอยากประสบความสำเร็จ หรือฉันอยากรวย แต่ต้องเป็นเป้าหมายที่ชัดเจน วัดผลได้ และมีกำหนดเวลา เช่น ฉันจะอ่านหนังสือให้จบเล่มนี้ภายใน สอง สัปดาห์ ฉันจะเพิ่มรายได้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ภายในสิ้นปีนี้ ฉันจะเรียนรู้ทักษะใหม่นี้ ให้ได้ภายใน สามสิบ วัน แล้วจากเป้าหมายใหญ่นั้น แตกออกมาเป็นเป้าหมายเล็กๆ รายวัน เช่น วันนี้ฉันจะอ่านหนังสือ ยี่สิบ หน้า วันนี้ฉันจะติดต่อลูกค้าใหม่ สาม ราย วันนี้ฉันจะฝึกทักษะใหม่นี้เป็นเวลา สามสิบ นาที เคล็ดลับคือ เริ่มทุกเช้าด้วยคำถามว่า วันนี้ฉันจะทำอะไร สาม อย่าง ที่จะพาฉันเข้าใกล้เป้าหมายมากที่สุด แล้วเขียนมันลงไป ไม่ใช่แค่คิดในหัว หลังจากนั้นทำสิ่งสำคัญพวกนี้ก่อนที่จะเปิดอีเมล ก่อนที่จะเช็คโซเชียล ก่อนที่จะทำอย่างอื่น คุณจะรู้สึกถึงความแตกต่างได้เลย เพราะแทนที่จะวิ่งไล่ตามงานไม่จบสิ้น คุณจะเป็นฝ่ายควบคุมวันของคุณเอง คุณจะเห็นความก้าวหน้าทุกวัน แม้จะเป็นก้าวเล็กๆ แต่เมื่อทำต่อเนื่อง มันจะสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ ลองคิดดู แค่ สาม เป้าหมายเล็กๆ ต่อวัน ถ้าทำทุกวัน ในหนึ่งปีคุณจะบรรลุเป้าหมายไปกว่า หนึ่งพัน เป้าหมาย นั่นคือพลังของการทำงานอย่างมีเป้าหมาย ไม่ใช่แค่ทำงานหนัก และนี่คือความลับข้อแรกของคนขยัน ที่ไม่ได้เกิดมาพร้อมพลังวิเศษ ข้อ สอง ความสม่ำเสมอ เอาชนะความสามารถเสมอ นี่คือความลับที่คนประสบความสำเร็จทุกคนรู้ดี แต่คนส่วนใหญ่มองข้าม ลองดูรอบๆตัวคุณสิ คนที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในสาขาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬา นักธุรกิจ ศิลปิน หรือนักวิทยาศาสตร์ บ่อยแค่ไหน ที่พวกเขาเป็นคนที่มีพรสวรรค์มากที่สุด ผมขอบอกเลยว่าน้อยมาก สิ่งที่แยกพวกเขาออกจากคนอื่น ไม่ใช่ความฉลาด ไม่ใช่พรสวรรค์ แต่เป็นความสม่ำเสมอ การทำสิ่งเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า วันแล้ววันเล่า สัปดาห์แล้วสัปดาห์เล่า เดือนแล้วเดือนเล่า ปีแล้วปีเล่า คุณรู้ไหม คนส่วนใหญ่ล้มเหลวไม่ใช่เพราะพวกเขาไม่มีความสามารถ แต่เพราะพวกเขาไม่มีความสม่ำเสมอ พวกเขาทำตามอารมณ์ วันไหนรู้สึกดี มีแรงบันดาลใจก็ทำงานหนัก วันไหนรู้สึกแย่ ไม่มีแรงบันดาลใจก็หยุด แต่ความสำเร็จไม่ได้ทำงานแบบนั้น ความสำเร็จเกิดจากการทำสิ่งที่ถูกต้องซ้ำๆ แม้ในวันที่คุณไม่รู้สึกอยากทำ คุณรู้ไหม แรงบันดาลใจเป็นเพียงแค่ความรู้สึก และความรู้สึกมันเปลี่ยนแปลงไปมา ถ้าคุณรอให้มีแรงบันดาลใจก่อนถึงจะลงมือทำ คุณจะไม่มีวันทำอะไรสำเร็จ คนที่ประสบความสำเร็จจริงๆ ไม่ได้รอให้มีแรงบันดาลใจ พวกเขาทำทั้งๆที่ไม่มีแรงบันดาลใจ พวกเขารู้ว่า ความมีวินัยคือการทำในสิ่งที่คุณรู้ว่าควรทำ แม้ว่าคุณจะไม่อยากทำก็ตาม ข้อแตกต่างระหว่างคนที่ประสบความสำเร็จกับคนที่ล้มเหลวคือ คนที่ประสบความสำเร็จทำสิ่งที่ยากในตอนที่มันยาก ในขณะที่คนที่ล้มเหลวหลีกเลี่ยงมัน ลองคิดถึงตัวเลขนี้ดูนะ ถ้าคุณพัฒนาตัวเอง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกวัน ใน หนึ่ง ปีคุณจะพัฒนาไปถึง สามสิบเจ็ด เท่า ไม่ใช่แค่ สามร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นคือพลังของการปรับปรุงเล็กๆน้อยๆ แต่ทำอย่างสม่ำเสมอ แต่คนส่วนใหญ่ไม่ทำแบบนั้น พวกเขาพยายามเปลี่ยนแปลง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในวันเดียว แล้วเมื่อทำไม่ได้ก็ล้มเลิกไป ความลับอยู่ที่การทำอย่างสม่ำเสมอ แม้จะเป็นเพียงเล็กน้อยในแต่ละวัน คนที่วิ่ง หนึ่ง กิโลเมตรทุกวัน จะไปได้ไกลกว่าคนที่วิ่ง สิบ กิโลเมตรเพียงวันเดียวใน หนึ่ง เดือน คนที่อ่านหนังสือวันละ สิบ หน้าทุกวัน จะอ่านได้มากกว่าคนที่อ่าน สามร้อย หน้าในวันเสาร์เพียงวันเดียว คนที่เขียนบทความวันละ ห้าร้อย คำทุกวัน จะมีผลงานมากกว่าคนที่เขียน หนึ่งหมื่น คำเมื่อมีแรงบันดาลใจเพียงเดือนละครั้ง ความสม่ำเสมอสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ ในขณะที่การทำเป็นครั้งคราวไม่สร้างอะไรเลย แล้วคุณจะสร้างความสม่ำเสมอได้อย่างไร หนึ่ง เริ่มต้นเล็กๆ อย่าตั้งเป้าหมายที่ใหญ่เกินไป แทนที่จะบอกว่าฉันจะออกกำลังกายวันละหนึ่งชั่วโมง ให้บอกว่าฉันจะออกกำลังกายแค่ห้านาทีทุกวัน สอง ไม่มีข้อยกเว้น ทำทุกวัน ไม่มีวันหยุด แม้ว่าจะทำแค่ห้านาที แต่ต้องทำ ถ้าคุณยกเว้นวันนี้ ก็จะยกเว้นวันพรุ่งนี้ แล้ววันถัดไป สาม จดบันทึก ทำปฏิทินที่คุณทำเครื่องหมายทุกวันที่คุณทำสำเร็จ เมื่อคุณเห็นสายของเครื่องหมายยาวขึ้นเรื่อยๆ คุณจะไม่อยากทำลายมัน สี่ อย่าให้รางวัลกับตัวเองด้วยการหยุดพัก นักกีฬาที่ดีที่สุดไม่ให้รางวัลตัวเองด้วยการพลาดการฝึกซ้อม พวกเขาให้รางวัลตัวเองด้วยสิ่งที่ไม่ทำลายความสม่ำเสมอของพวกเขา อย่างที่หลายคนพูดกัน วินัยคือเสรีภาพ เมื่อคุณมีวินัยที่จะทำสิ่งที่ถูกต้องทุกวัน คุณจะมีเสรีภาพที่จะใช้ชีวิตอย่างที่คุณต้องการ ความสม่ำเสมอไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เป็นสิ่งที่ทุกคนทำได้ และเมื่อคุณทำได้ คุณจะเป็นผู้ชนะในเกมของชีวิต เพราะในระยะยาว ความสม่ำเสมอ จะเอาชนะความสามารถเสมอ ข้อ สาม เทคนิคหลอกสมองให้สร้างนิสัยใหม่ คุณเคยสงสัยไหม ทำไมเรามักเริ่มต้นได้ดี แต่สุดท้ายแล้วก็ล้มเลิกกลางคัน ทั้งๆที่เรารู้ว่ามันดีต่อตัวเอง เรารู้ว่ามันจะพาเราไปถึงเป้าหมาย แต่ทำไมเราถึงทำไม่ได้ คำตอบอยู่ที่สมองของเรานี่แหละ สมองของเรามีวิวัฒนาการมาเพื่อประหยัดพลังงาน เพื่อหลีกเลี่ยงความเจ็บปวด และเพื่อหลีกเลี่ยงการเปลี่ยนแปลง แต่ก่อนจะไปที่เนื้อหาถัดไป คลิปนี้สนับสนุนโดยคอร์สเรียน เอ ไอ สร้างรายได้ตัวนี้ นิยายเสียง ซึ่งถ้าคุณอยากจะทำนิยายเสียงแบบนี้จาก เอ ไอ ทุกกระบวนการ คุณสามารถมาเลือกซื้อคอร์สได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท กราฟิกอินคัม ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ซึ่งในคอร์สนี้อาจารย์ป๊อกจะสอนทุกท่าน ในการใช้เครื่องมือ เอ ไอ ตั้งแต่พื้นฐาน รวมถึงการทำช่องหลากหลายรูปแบบ เช่น นิยายสยองขวัญ การทำ podcast การทำ YouTube Shorts หรืออื่นๆ อีกมากมายในอนาคต รีบสมัครด่วน ก่อนปรับเป็นราคาเต็ม หากใครมีคำถามสามารถติดต่อได้ทาง Facebook Graphic Income ได้เลยครับ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมการเปลี่ยนแปลงนิสัยถึงได้ยากนัก แต่ความลับอยู่ตรงนี้ เราไม่จำเป็นต้องต่อสู้กับสมองของเรา เราแค่ต้องรู้จักหลอกมัน เทคนิคแรก กฎ สอง นาที อยากสร้างนิสัยใหม่ใช่ไหม ทำให้มันง่ายลงจนเหลือแค่ สอง นาที อยากออกกำลังกายใช่ไหม เริ่มต้นด้วยการสัญญากับตัวเองว่าจะแค่ใส่รองเท้าวิ่ง แล้วออกไปวิ่งแค่ สอง นาที อยากเขียนหนังสือใช่ไหม สัญญากับตัวเองว่าจะแค่เปิดไฟล์เอกสาร แล้วเขียนแค่ สอง นาที อยากทำงานในโปรเจกต์ส่วนตัวใช่ไหม สัญญากับตัวเองว่าจะแค่เปิดไฟล์ แล้วทำงานแค่ สอง นาที ทำไมแค่ สอง นาที เพราะสมองของเราจะไม่ต่อต้านสิ่งที่ทำได้ง่ายๆ เพียง สอง นาที แต่ความลับคือ เมื่อคุณเริ่มต้นแล้ว โมเมนตัมจะพาคุณไปต่อ และคุณมักจะทำต่อไปมากกว่า สอง นาที กฎ สอง นาทีไม่ได้เกี่ยวกับการทำแค่ สอง นาที แต่เกี่ยวกับการเริ่มต้น เทคนิคที่ สอง เชื่อมโยงนิสัยใหม่กับนิสัยเดิม ชีวิตของเราเต็มไปด้วยนิสัยที่ทำเป็นประจำอยู่แล้ว เราแปรงฟันทุกเช้า เราทานอาหารเย็นทุกวัน เราเช็คโทรศัพท์ก่อนนอน ลองเชื่อมโยงนิสัยใหม่ที่คุณอยากสร้างเข้ากับนิสัยเดิมที่คุณทำอยู่แล้ว เช่น หลังจากแปรงฟันเสร็จ ฉันจะทำสมาธิ สอง นาที หลังจากทานอาหารเย็นเสร็จ ฉันจะอ่านหนังสือหนึ่งหน้า หลังจากวางโทรศัพท์ก่อนนอน ฉันจะจดบันทึกสิ่งที่ฉันขอบคุณ สาม ข้อ เมื่อคุณเชื่อมโยงนิสัยใหม่กับนิสัยเดิม สมองของคุณจะสร้างความเชื่อมโยงอัตโนมัติ และการทำนิสัยใหม่จะกลายเป็นธรรมชาติมากขึ้น นักจิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่าการเชื่อมโยง และมันเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในการสร้างนิสัยใหม่ เทคนิคที่ สาม ทำให้เล็กลงจนไม่สามารถล้มเหลวได้ นี่คือเหตุผลที่คนส่วนใหญ่ล้มเหลวในการสร้างนิสัยใหม่ พวกเขาตั้งเป้าหมายใหญ่เกินไป ฉันจะออกกำลังกายวันละหนึ่งชั่วโมง ฉันจะอ่านหนังสือวันละห้าสิบหน้า ฉันจะเขียนบทความวันละ หนึ่งพัน คำ แต่ความลับคือทำให้มันเล็กลงจนไม่สามารถล้มเหลวได้ ฉันจะออกกำลังกายแค่ ห้า นาที ฉันจะอ่านหนังสือแค่หนึ่งหน้า ฉันจะเขียนแค่ ห้าสิบ คำ เมื่อมันเล็กขนาดนั้น สมองของคุณจะไม่ต่อต้าน และคุณจะไม่มีข้อแก้ตัวที่จะไม่ทำ และเมื่อคุณทำสำเร็จวันแล้ววันเล่า ความมั่นใจของคุณจะเพิ่มขึ้น และคุณจะค่อยๆเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ เทคนิคที่ สี่ ทำให้มันง่ายที่จะทำ ยากที่จะไม่ทำ สมองของเราชอบทางที่ง่ายที่สุดเสมอ ถ้าคุณอยากอ่านหนังสือมากขึ้น วางหนังสือไว้บนโซฟาที่คุณนั่ง แทนที่จะเก็บไว้บนชั้นหนังสือ ถ้าคุณอยากออกกำลังกายตอนเช้า เตรียมชุดออกกำลังกายไว้ข้างเตียง เพื่อให้เป็นสิ่งแรกที่คุณเห็นเมื่อตื่นนอน ถ้าคุณอยากกินอาหารสุขภาพ เตรียมผลไม้และผักให้พร้อมกิน และเก็บขนมให้ยากที่จะหยิบ ทำให้สิ่งที่ดีง่ายที่จะทำ และทำให้สิ่งที่ไม่ดียากที่จะทำ สมองของคุณจะเลือกทางที่ง่ายที่สุดเสมอ เทคนิคสุดท้าย กฎของผลลัพธ์ที่เห็นทันที สมองของเรามีค่าความชอบกับรางวัลทันที มากกว่ารางวัลในอนาคต นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเรามักจะเลือกความสุขในตอนนี้ แทนที่จะเลือกความสำเร็จในอนาคต แต่คุณสามารถหลอกสมองได้ ด้วยการสร้างรางวัลทันทีสำหรับนิสัยที่ดี เช่น หลังจากออกกำลังกาย ให้รางวัลตัวเองด้วยการอาบน้ำอุ่นที่ผ่อนคลาย หลังจากทำงานเสร็จ ให้รางวัลตัวเองด้วยการพักสั้นๆทำในสิ่งที่คุณชอบ หลังจากทำตามแผนอาหารสุขภาพ ให้รางวัลตัวเองด้วยกิจกรรมที่คุณชอบ เมื่อคุณเชื่อมโยงความสุขทันทีกับนิสัยที่ดี สมองของคุณจะเริ่มชอบและอยากทำมันมากขึ้น นี่คือเทคนิคหลอกสมองให้สร้างนิสัยใหม่ ไม่ต้องใช้ความมีวินัยมากมาย แต่ใช้ความเข้าใจในการทำงานของสมอง เพื่อทำให้การเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องง่าย ข้อ สี่ สร้างระบบที่ทำให้ขยันได้โดยอัตโนมัติ นี่คือความลับที่คนขยันไม่ค่อยบอกใคร พวกเขาไม่ได้พึ่งแค่ความมีวินัยหรือแรงจูงใจ พวกเขาสร้างระบบที่ทำให้ความขยันเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ ลองคิดดูนะ คนที่มีวินัยสูงสุดในโลกยังมีวันที่รู้สึกไม่อยากทำอะไร ไม่มีแรงจูงใจ อยากขี้เกียจ แต่คนที่สร้างระบบที่ดีจะขยันได้แม้ในวันที่แย่ที่สุด ความลับอยู่ตรงนี้ อย่าพึ่งแต่ความมุ่งมั่นของตัวเอง แต่สร้างระบบที่ทำให้คุณไม่ต้องตัดสินใจทุกวัน การตัดสินใจเป็นสิ่งที่ใช้พลังงานสมองมากที่สุดอย่างหนึ่ง ยิ่งคุณต้องตัดสินใจมากเท่าไหร่ ยิ่งใช้พลังงานมากเท่านั้น แล้วเมื่อคุณหมดพลังงานในการตัดสินใจ คุณมักจะเลือกทางที่ง่ายที่สุด ซึ่งมักเป็นทางที่แย่ที่สุด นั่นคือสาเหตุที่ในตอนเย็น เรามักจะเลือกดูซีรีส์มากกว่าทำงาน เลือกสั่งอาหาร Delivery มากกว่าทำอาหารสุขภาพ เลือกเลื่อนโซเชียลมากกว่าอ่านหนังสือ แต่ถ้าคุณสร้างระบบที่ดี คุณจะไม่ต้องตัดสินใจซ้ำแล้วซ้ำเล่า เช่น แทนที่จะตัดสินใจทุกวันว่าจะออกกำลังกายหรือไม่ ให้ตั้งเวลาออกกำลังกายที่แน่นอน แล้วทำให้มันเป็นส่วนหนึ่งของตารางประจำวัน แทนที่จะตัดสินใจทุกมื้อว่าจะกินอะไร ให้วางแผนอาหารล่วงหน้าตลอดทั้งสัปดาห์ แล้วเตรียมวัตถุดิบไว้ให้พร้อม แทนที่จะตัดสินใจทุกครั้งว่าจะเก็บเงินเท่าไหร่ ให้ตั้งระบบหักเงินออมอัตโนมัติทันทีที่เงินเดือนเข้า สิ่งสำคัญคือทำให้สิ่งที่ดีเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ และทำให้สิ่งที่ไม่ดีต้องใช้ความพยายามพิเศษ อย่างที่นักเขียนชื่อดังคนหนึ่งเคยกล่าวไว้ คุณไม่ได้เป็นผลรวมของเป้าหมายของคุณ คุณเป็นผลรวมของระบบของคุณ มาดูกันว่า คุณจะสร้างระบบอะไรได้บ้าง ระบบแรก ขจัดสิ่งรบกวนออกไป สภาพแวดล้อมมีอิทธิพลต่อพฤติกรรมมากกว่าที่คุณคิด ถ้าคุณต้องการมีสมาธิในการทำงาน แต่โทรศัพท์ของคุณมีการแจ้งเตือนตลอดเวลา คุณจะไม่มีวันมีสมาธิได้ ดังนั้น สร้างระบบที่ขจัดสิ่งรบกวน ปิดการแจ้งเตือน ใช้แอปบล็อกโซเชียลเน็ตเวิร์กในช่วงเวลาทำงาน ทำงานในห้องที่เงียบสงบ ระบบที่ สอง ทำให้สิ่งที่ดีง่ายที่จะทำ ถ้าคุณต้องการอ่านหนังสือมากขึ้น วางหนังสือไว้ทุกที่ในบ้าน บนโต๊ะกาแฟ ข้างเตียง ในห้องน้ำ ถ้าคุณต้องการกินอาหารสุขภาพ ให้มีแต่อาหารสุขภาพในตู้เย็น เตรียมผักและผลไม้ให้พร้อมทาน เก็บอาหารขยะไว้ห่างๆหรือไม่ซื้อเลย ถ้าคุณต้องการทำงานให้เสร็จเร็วขึ้น เตรียมทุกอย่างที่จำเป็นไว้บนโต๊ะทำงานก่อนที่จะเริ่ม ระบบที่ สาม สร้างความรับผิดชอบ มนุษย์เราไม่ชอบทำให้คนอื่นผิดหวัง ใช้จุดนี้ให้เป็นประโยชน์ บอกเพื่อนหรือครอบครัวเกี่ยวกับเป้าหมายของคุณ หรือหา partner ที่จะทำเป้าหมายเดียวกัน จ่ายเงินล่วงหน้าสำหรับคลาสเรียนหรือเทรนเนอร์ เพื่อให้คุณเสียดายเงินถ้าไม่ไป หรือแม้แต่ทำข้อตกลงกับตัวเอง ว่าถ้าคุณไม่ทำตามเป้าหมาย คุณจะบริจาคเงินให้องค์กรที่คุณไม่ชอบ ระบบที่ สี่ ทำการติดตามและวัดผล สิ่งที่วัดได้จะพัฒนาได้ เริ่มติดตามทุกอย่างที่คุณต้องการพัฒนา จำนวนคำที่เขียนได้ ระยะเวลาที่ออกกำลังกาย จำนวนหน้าที่อ่านได้ จำนวนเงินที่เก็บออม เมื่อคุณเห็นความก้าวหน้าของตัวเอง คุณจะมีแรงจูงใจที่จะทำต่อไป และเมื่อคุณเห็นว่าคุณถดถอย คุณจะรู้ตัวเร็วขึ้นและแก้ไขได้ทันท่วงที ระบบที่ ห้า อัตโนมัติทุกอย่างที่ทำได้ เทคโนโลยีในปัจจุบันช่วยให้เราสามารถอัตโนมัติหลายอย่างได้ ตั้งการหักเงินออมอัตโนมัติ ใช้แอปวางแผนมื้ออาหารและส่งวัตถุดิบมาให้ ตั้งเวลาเปิดปิดไฟอัตโนมัติเพื่อให้คุณเข้านอนตรงเวลา ยิ่งคุณอัตโนมัติได้มากเท่าไหร่ ยิ่งคุณมีพลังงานเหลือไปทำสิ่งสำคัญมากขึ้นเท่านั้น ความลับสุดท้าย ระบบที่ดีที่สุดคือระบบที่คุณทำตามได้จริง ไม่มีประโยชน์ที่จะสร้างระบบที่สมบูรณ์แบบ แต่ซับซ้อนเกินไปจนคุณทำตามไม่ได้ เริ่มจากระบบง่ายๆ แล้วค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆ ระบบที่ดีจะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณในระยะยาว คนที่ประสบความสำเร็จไม่ได้พึ่งแรงจูงใจหรือความมีวินัยเพียงอย่างเดียว พวกเขาสร้างระบบที่ทำให้ความสำเร็จเกิดขึ้นได้โดยอัตโนมัติ วันนี้เราได้เรียนรู้ความลับของคนขยันที่ไม่ได้เกิดมาพร้อมพลังวิเศษไปทั้ง สี่ ข้อด้วยกัน ข้อแรก ทำงานอย่างมีเป้าหมาย ไม่ใช่แค่ทำงานหนัก คนขยันไม่ได้ทำงานหนักกว่าคนอื่น แต่พวกเขารู้ว่าอะไรสำคัญจริงๆแล้วทุ่มเทไปที่สิ่งนั้น เลือกทำงานที่สร้างผลลัพธ์มากกว่างานที่สร้างภาพว่ายุ่ง ข้อ สอง ความสม่ำเสมอเอาชนะความสามารถเสมอ คนขยันไม่ได้ทำแค่เมื่อมีแรงบันดาลใจ แต่พวกเขาทำทุกวัน แม้ในวันที่ไม่อยากทำ ความสม่ำเสมอคือกุญแจสู่ความสำเร็จที่แท้จริง ข้อ สาม เทคนิคหลอกสมองให้สร้างนิสัยใหม่ ไม่ว่าจะเป็นกฎ สอง นาที การเชื่อมโยงนิสัยเก่ากับนิสัยใหม่ หรือการทำให้มันเล็กลงจนไม่สามารถล้มเหลวได้ สมองของเราไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง แต่เราสามารถหลอกมันได้ ข้อ สี่ สร้างระบบที่ทำให้ขยันได้โดยอัตโนมัติ คนขยันไม่ได้พึ่งแค่ความมีวินัย แต่พวกเขาสร้างระบบที่ทำให้ความขยันเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ ลดการตัดสินใจ ทำให้สิ่งที่ดีง่ายที่จะทำ และทำให้สิ่งที่ไม่ดียากที่จะทำ ตอนนี้ผมมีคำถามสำหรับคุณ คุณจะเลือกอยู่ในตำแหน่งเดิม ทำสิ่งเดิมๆ และได้ผลลัพธ์เดิมๆต่อไปอีกกี่ปี หรือคุณจะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองตั้งแต่วันนี้ ผมรู้ มันไม่ใช่เรื่องง่าย มันไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน แต่ทุกการเปลี่ยนแปลงยิ่งใหญ่ เริ่มต้นจากก้าวเล็กๆ และก้าวแรกคือการลงมือทำ ไม่ใช่แค่คิดหรือวางแผน ผมขอท้าทายคุณ ไม่ใช่แค่ฟังแล้วก็ลืม แต่ให้เลือกแค่หนึ่งข้อ จากทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้ แค่หนึ่งข้อเท่านั้น ที่คุณคิดว่าจะสร้างผลกระทบมากที่สุดในชีวิตของคุณ แล้วลงมือทำทันที ไม่ต้องรอให้พร้อม ไม่ต้องรอให้ถึงวันจันทร์ ไม่ต้องรอให้ถึงเดือนหน้า ไม่ต้องรอให้ถึงปีใหม่ ทำมันตั้งแต่วันนี้ แม้จะเป็นแค่ก้าวเล็กๆ เพราะคุณรู้อะไรไหม ในขณะที่คุณกำลังรอเวลาที่เหมาะสม มีคนอื่นอีกมากที่กำลังลงมือทำ แม้ว่าพวกเขาจะไม่พร้อมก็ตาม คุณรู้อะไรไหม ระหว่างคนอัจฉริยะที่ไม่ลงมือทำ กับคนธรรมดาที่ลงมือทำทุกวัน คนธรรมดาจะชนะเสมอ ความสำเร็จไม่ได้เกิดจากความสามารถที่คุณมี แต่เกิดจากการกระทำที่คุณทำซ้ำๆทุกวัน คนที่ประสบความสำเร็จไม่ได้เกิดมาพร้อมพลังวิเศษ พวกเขาแค่ทำสิ่งที่ถูกต้องซ้ำๆจนกลายเป็นนิสัย และตอนนี้คุณมีความลับทั้งสี่ข้อแล้ว คุณเหลือแค่ตัดสินใจว่าจะใช้มันหรือไม่ ชีวิตไม่ได้วัดที่อดีตของคุณ แต่วัดที่การตัดสินใจของคุณในตอนนี้ และการลงมือทำในอนาคต ขอให้ตั้งคำถามกับตัวเองทุกคืนก่อนนอนว่า วันนี้ฉันดีขึ้นกว่าเมื่อวานหรือยัง ถ้าคำตอบคือใช่ คุณกำลังไปถูกทาง ถ้าคำตอบคือไม่ ให้ลองใช้ความลับทั้งสี่ข้อนี้อีกครั้ง ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ และอยากพัฒนาตัวเองไปอีกขั้น อย่าลืมติดตามพอดแคสต์กำเนิดตัวตนใหม่ ทุกวันเวลาหนึ่งทุ่มตรง เราจะมาพบกัน พร้อมกับเทคนิคดีๆ ที่จะช่วยให้คุณเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิมในทุกๆวัน เพราะชีวิตที่ดีไม่ได้เกิดจากโชคหรือพรสวรรค์ แต่เกิดจากการตัดสินใจเล็กๆ ที่เราทำซ้ำๆทุกวัน และถ้าคุณอยากแชร์ประสบการณ์ หรือบอกว่าคุณได้นำความลับข้อไหนไปใช้ กดคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย ความสำเร็จไม่ใช่เรื่องของคนบางคน มันเป็นเรื่องของคนที่ทำในสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่เต็มใจที่จะทำ แล้วคุณล่ะ พร้อมจะเป็นคนส่วนน้อยที่ประสบความสำเร็จ หรือจะเป็นคนส่วนใหญ่ที่ใช้ชีวิตแบบธรรมดา การเลือกอยู่ที่คุณ พบกันใหม่พรุ่งนี้ เวลาหนึ่งทุ่มตรง ในพอดแคสต์กำเนิดตัวตนใหม่ จำไว้นะ พรุ่งนี้ต้องเป็นคุณที่ดีกว่าวันนี้ สวัสดีครับ